I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving.
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก มาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญกับสามีมาพักผ่อนค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญ <laughs> ก็ลุ้นเนาะค่ะเนาะว่าสามียายเพ็ญจะสิพามาไสค่ะทุกคน มาเขาใหญ่ค่ะทุกคน Yeah, honey, we are เขาใหญ่
I think so, yes. Khao Yai,
<laughs>
Pak Chong, or,
Because you not tell me before, I just tell FC husband try to take me come stay somewhere but not tell where.
In the country.
<laughs> เขาใหญ่ค่ะ ทุกคนบรรยากาศเย็นค่ะทุกคนออกหนาวๆค่ะเนี่ยค่ะ ทุกคนค่ะล้อมไปด้วยต้นไม้เนาะค่ะเนาะวิวดีมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ นกกระไหลคือกันเนี่ยค่ะ ทุกคนอยู่นี่พูดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ทุกคนค่ะ สวยงามมากๆบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ทุกคนเงียบสงบค่ะ มีแต่เสียงนกเนาะค่ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวยายเพ็ญจิพาพี่พาน้องไปชมบ้านค่ะทุกคนค่ะ บ้านเป็นหลังเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
Okay.
What honey? Same.
I see many trees. I don't know what is like this.
Same we house.
This?
Yes, same we house. ตกเท่าไรพ่อใหญ่
Okay.
นี่คืออะไรวะสัน นะ
I don't remember seeing the long bean.
This
Okay.
Small tree
Okay.
we house big already. นะคะทุกคนค่ะรถจอดไว้หันเลยเนาะค่ะเนาะเฮาก็ขี่รถเข้ามาเลยค่ะย่างขึ้นก็สิสั้นแน่เนาะค่ะเนาะ <laughs> ยายเพ็ญน่ะกระสามียายเพ็ญย่างไปทางผุนอีกรอบนึงแหละค่ะทุกคนค่ะย่างชมบรรยากาศชมวิว How you feel, honey?
Good. Long drive. Long drive.
Yeah. You สวัสดี FC already?
สวัสดีครับ SC. Hello.
<laughs> You look handsome.
Thank you.
<laughs>
You look beautiful.
Thank you. มันชมเฮาอีก <laughs> เดี๋ยวค่ะโดยกระจอดตรงนี้เนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็เอากระเป๋าเข้าไปไว้ในบ้านเรียบร้อยค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้แกะกระเป๋าเนาะค่ะเนาะชมวิวก่อนค่ะ ทุกคนค่ะ ชมวิวรอบๆ
You show.
บรรยากาศดี มาก
Can you show Buddha?
Buddha not show FC เนาะเพิ่นว่าโชว์ให้
I don't know.
FC เบิ่งแหน่ Buddha อยู่คล้ายๆกับเป็นอยู่เทิงเขาสิเป็นอาจจะเป็นจะสิเรียกว่าจังไดค่ะ ทุกคนค่ะสิเป็นพระพุทธรูปอยู่เทิงนั้นค่ะ ทุกคนค่ะก็คิดว่า FC บ่เห็นเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันไกลมากค่ะ
Yeah, I see.
ทุกคนค่ะบ่มั่นใจว่าคือหยังเนาะค่ะเนาะอยู่นี่ก็กระรอกหลายเลยค่ะ ทุกคนเห็นกระรอกบ่แม่นน้อยๆเงียบมากนี่คือทางขึ้นเนาะค่ะเนาะทางขึ้น Can you go inside and stop TV? Not
Sure.
stop, but not make loud. นี่ค่ะทุกคนค่ะ บ้านหลังนี้คืนละ9,000 บาทค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าเฮาอยู่แค่2 คืนเนาะค่ะเนาะค่ะ 2 คืน คืนละ 9,000 บาทเดี๋ยวค่ะนี้
Mm.
9,000 for one day one night เนาะ
Yes. Can we go down before we go inside? I want to go see this. I want to take a photo too.
Yeah, I show FC inside first. Okay.
No, I just want to go down to this table.
นี่ค่ะทุกคนอันนี้คือด้านนอกเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็สิรีวิวให้เบิ่งด้านนอกก่อนเนาะค่ะนี่คือด้านนอกเด้อค่ะเด้อหมองนั่งพักเนาะค่ะเนาะนั่งกินข้าวกินน้ำค่ะ
No, I want to go down here.
คืนละ 9,000 บาท อ่ะเดี๋ยวยายเพ็ญอ่ะพาพี่พาน้องอ่ะเข้าไปเบิ่งข้างในก่อนเนาะค่ะ มันจะเป็นสองพักเนาะค่ะเนาะพักนี่แหละค่ะพักนี่แหละค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของทีวีค่ะ ทุกคนค่ะขนของมายังบ่ทันได้เปิดกระเป๋าอีหยังได้ค่ะ ทุกคน <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารเนาะค่ะเนาะเมนูอาหารที่เราสิสั่งค่ะ ทุกคนค่ะ ที่เขาใหญ่จะเป็นห้องทีวีเนาะค่ะเนาะห้องทีวี ข้างบนนี่ก็จะมีห้องพักอีกหม่องนึงได้ค่ะ ทุกคนขึ้นบันไดตรงนี้แหละค่ะยายเพ็ญน่ะยังไม่ได้ขึ้นไปเลยค่ะ ทุกคน <laughs> เดี๋ยวยายเพ็ญจะพาพี่พน้องเบิ่งครัวก่อนเนาะค่ะเนาะจะมีจะสองห้องนอนแหละค่ะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ่งครัวก่อนเนาะค่ะเนาะอ่ะก็จะเป็นหม่องโต๊ะนั่งเขากินน้ำเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ก็จะเป็นครัวเด้อค่ะเด้อครัว ก็สิมีทุกอย่างให้ค่ะ ทุกคนเป็นบ้านหลังหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนก็มีทุกอย่างค่ะ มีตู้เย็นมีหม้อหุงข้าวกระติกน้ำร้อนเนาะค่ะเนาะไมโครเวฟที่อบพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะถ้วยชามมีหมดค่ะ ทุกคนเตาแก๊สให้พร้อมอย่าเป็นก็เอาน้ำมาตะบ้านสองแพ็คเนาะค่ะเนาะค่ะทุกคนของใส่นี่ก็จะเป็นถ้วยชามเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เตาแก๊สที่หนึ่งส่วนของมีดมีทุกอย่างเนาะค่ะเนาะอย่าไปแบบเปิดเบิ้งเลยนะคะทุกคน <laughs> มีทุกอย่าง เครื่องครัวมีครบพร้อมเลยค่ะเด้อเสียดายบ่มีบักฮุงเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยายเพ็ญบ่มีบักฮุง <laughs> เดี๋ยวยายเพ็ญจะพาเบิ่งห้องนอนเนาะค่ะ มีอยู่สองห้องนอนค่ะทุกคน ยายเพ็ญมากับสามียายเพ็ญสองคนค่ะ มีสองห้องนอนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็น บ่มั่นใจว่า แต่ว่ากระเป๋าสามียายเพ็ญน่ะมาอยู่นี่แล้ว บ่รู้ว่าลาวสินอนห้องใดกันแน่เนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่ค่ะทุกคนค่ะ มีเตียงแบบนี้พร้อมค่ะ อยู่ได้เป็น 10 คนค่ะ ทุกคนค่ะ บ้านหลังนี้ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้างนอกเนาะค่ะเนาะ นอกบ้าน วิวนอกบ้าน อ่ะ อีกห้องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำค่ะทุกคนค่ะ เนาะค่ะเนาะ อ่ะ นี่ก็คือกระเป๋ายายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ นี่คืออีกห้องหนึ่งเด้อค่ะเด้อ นี่คืออีกห้องหนึ่ง อ่ะ เตียง บ่รู้ว่าสามียายเพ็ญเพิ่นสินอนห้องใดเนาะค่ะเนาะ มีกระจกด้วย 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 บรรยากาศเย็นหนาวค่ะทุกคน I like this house.
Yes.
Can we buy house like this in here?
<laughs> No, not enough toilet.
<laughs> ไม่ ว่าซั่นว่า ห้องน้ำไม่พอ ห้องน้ำมีแค่ห้องเดียว ลาวบ่มักค่ะทุกคน <laughs> You like?
I like it. I like where it is. It's quiet.
Yeah.
Quiet.
I show FC sleeping room and cooking room already. I show toilet. นี่คือห้องน้ำค่ะทุกคน ห้องน้ำมีห้องเดียวค่ะ ยายเพ็ญก็นึกว่ามีสองห้องน้ำ ต้องออกจากห้องนอนมาเข้าห้องน้ำแม่ค่ะทุกคนค่ะ ก็บ่ค่อยจะแฮปปี้กับห้องน้ำปานใด <laughs> แต่ว่าก็กว้างดีเนาะค่ะเนาะค่ะ กว้างดีค่ะ ยายเพ็ญน่ะมักห้องน้ำกว้างๆแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านยายเพ็ญก็กว้าง กว้างคือกันเนาะค่ะเนาะ กว้างประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ห้องน้ำบ้านยายเพ็ญเนาะ อ่ะค่ะทุกคน มีเครื่องทำน้ำร้อนด้วย คือห้องน้ำ เสียดาย มีแค่ห้องเดียว <laughs> เนาะค่ะเนาะ มีแค่ห้องเดียว แต่ก็เงียบดีมากๆเลยค่ะทุกคนนะ เงียบมาก ยายเพ็ญน่ะมัก สามียายเพ็ญก็มักแบบเงียบๆค่ะ อันนี้ก็สิเป็นของโชว์เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็ขนมาหมดค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ขนโทรศัพท์มาหลายเครื่องเนาะค่ะเนาะ <laughs> ว่าจะทักทายกับเอฟซีแหละค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ขออนุญาตโชว์ด้วยค่ะเด้อโชว์บ้านพักเนาะค่ะเนาะที่ยายเพ็ญกับสามียายเพ็ญนำมาพักค่ะ คืนละ 9,000 บาทหมดมื้อหมดคืน 9,000 บาท ต่อหนึ่งวันหนึ่งคืน 9,000 บาท one day one night
Mm.
นี่ค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศอันนี้จะบ้านเป็นอีกหลังอื่นเนาะค่ะเนาะค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญจีพาชมบรรยากาศวิวอีกคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะด้านนอกนะคะ ทุกคนค่ะ คลิปนี้ยายเพ็ญกะเพิ่งมาฮอดมาถึงเลยค่ะ ทุกคน <laughs> เพิ่งมาฮอดมาถึงเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็เลยสิโชว์บรรยากาศบ้านพักให้ FC เบิ่งก่อนนะคะ อันนี้ก็สิเป็นอีกหลังหนึ่งเนาะค่ะเนาะหลังหนึ่งอีกต่างหากที่บ่เกี่ยวกับบ้านหลังนี้นะคะเด้อบ้านหลังนี้ก็จะมีแค่พักข้างนี่แหละค่ะทุกคนค่ะสองพักนี่แหละค่ะสวยสวยสวย I like quiet.
Mm.
You like?
Oh, yeah.
<laughs> ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยพ่อใหญ่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลย หวังว่าคือสิ
The solar cell.
Yeah, solar cell. I like on my dream I will <laughs> if I win lottery I want to buy one house like this.
Orange color?
Not color but house.
Oh.
House somewhere when we want to have go relax, go holiday. Yeah, honey, good idea.
You show ห้องน้ำ outside?
อ๋อ
So over here.
Have ห้องน้ำเด้เป็นว่าโชว์
Yeah.
FC ห้องน้ำเนี่ยว่าซั่น
Made from tree.
บ้านอีกหลังนี้เนาะค่ะเนาะค่ะนะคะ ทุกคนเพิ่นสิมี <laughs> หม่องอาบน้ำเนาะค่ะเนาะค่ะ Maybe just for show, yeah, just show.
Yeah, I would say just
Oh, have people there นี่ honey, look like, yeah.
I hope.
ค่ะทุกคนวิวสวยมากค่ะ สวยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวจะเป็นจะขึ้นตรงนี้เนาะค่ะเนาะโชว์ให้พี่ให้น้องเบิ่งวิวด้านล่างเนาะค่ะ เนาะ
I know you're not.
อ่ะค่ะทุกคน ค่ะ
Can you see
สวยบ่ค่ะทุกคนค่ะร่มรื่นค่ะร่มรื่นมากค่ะ
up
เงียบมีแต่เสียงนก <laughs> มีแต่เสียงนกเนาะค่ะเนาะน้ำเนี่ยพี่น้องขนมาจากบ้านเลยค่ะทุกคน <laughs> อันนี้ก็ ส่วนน้องปีก็บ่ทันได้มีคนมาพักเนาะค่ะเนาะเป็นเงียบๆค่ะทุกคนค่ะก็สิมีแต่ ยายเพ็ญกับสามียายเพ็ญแหละค่ะพักอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะคิดว่าค่ะ ยายเพ็ญอะไปเห็นหน่วย อันหนึ่งแต่บ่รู้ว่ามันคือหยังค่ะทุกคนค่ะบ่รู้ว่ามันกินได้บ่เนาะ ยายเพ็ญน่ะ พอมาฮอดเอากระเป๋าลงจากยายเพ็ญก็ย่างชมรอบๆก่อนได้ค่ะทุกคน <laughs> ชมรอบๆก่อนค่ะ ไปเห็นบ่รู้ว่ามันคือหน่วยหยังเดี๋ยวยายเพ็ญน่ะ สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ก็สิยาวแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยายเพ็ญก็สิพักผ่อนก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย